ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ananya6599 นะคะ ช่องนี้จะเป็นการทำนายพยากรณ์ในแบบไพ่ยิปซีค่ะ โดยเราจะทำนายในลักษณะของไพ่พิธีกรรมนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นตรวจสอบดวงชะตาประจำเดือนกันยายนของชาวพิจิกค่ะ ท่านสามารถรับชมได้ทั้งในแบบลัคนาราศีและในแบบราศี นะคะ ก็ขอเชิญท่าน รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ทั้งสองรูปแบบได้เลยค่ะ อาจารย์ ก็ขอฝากให้ท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของอาจารย์ด้วยนะคะ เพื่ออาจารย์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เอาละค่ะ ชาวพิจิก เรามาตรวจสอบดวงชะตาของท่านในเดือนกันยายนนี้ด้วยกันเลยนะคะ ชาวพิจิกคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ สมาธิดีๆนะคะ เราจะมาอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ อ๋อ ชาวพิจิกคะ ไพ่ประจำตัวของท่านเดือนนี้ท่านได้ไพ่เดอะซันนะคะ อ๋อ อาจารย์ดีใจด้วยค่ะ Hangman The Temperance The World The Magician The Devil The High Priestess โอเคค่ะ ชาวตุล การพยากรณ์ของอาจารย์นะคะ จะเป็นแบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ท่านรับชมรับฟังไปเพื่อประกอบ เป็นไกด์ไลน์ในชีวิตของท่านนะคะ ในการตัดสินใจนะคะ ในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ท่านได้ไพ่ประจำตัวที่ดีมากเลยนะคะ เป็นไพ่เดอะซันค่ะ เดือนนี้นะคะไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดเนี่ยจะเป็นที่สนอกสนใจนะคะ ของผู้คนที่พบเห็นนะคะตัวท่านเองดูมีออร่านะคะมีแสงในตัวเองค่ะไม่ต้องไปหาแสงแล้วนะคะแล้วก็ไม่ต้องหิวแสงนะคะเพราะเดือนนี้ค่ะไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะคะก็ดูจะเฉิดฉายและดูประสบความสำเร็จไปในทิศทางไหนนะคะเดินทางไปที่ใดนะคะหรือทำอะไรใครๆก็จะให้เกียรติให้ความเคารพค่ะ โดยรู้สึกว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีบุญมีบารมีและดูมีครบหมดเลยค่ะ นะคะทั้งบุคลิกลักษณะที่ดีมีความสามารถและมีความเป็นผู้นำที่ค่อนข้างจะสูงนะคะดูเป็นผู้ที่มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดนะคะนุ่มลึกค่ะ ในเดือนนี้นะคะตัวท่านเองนะคะจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะดูสดใสร่าเริงนะคะ สำหรับบางท่านค่ะที่ไม่เคยออกกำลังกายนะคะเดือนนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ท่านจะมาออกกำลังกายเพื่อทำให้ตัวเองมีกล้ามเนื้อมากขึ้นนะคะและดูสุขภาพแข็งแรง รวมถึงท่านจะชอบไปออกกำลังกายนะคะที่เป็นลักษณะของ outdoor นะคะมากกว่าที่จะ ออกกำลังกายในฟิตเนส ในส่วนของตำแหน่ง อาชีพการงานหน้าที่การงานของท่านนะคะ ในเดือนนี้ค่ะท่านจะ ใช้สมองในการที่จะคิดพิจารณาในเรื่องงานนะคะค่อนข้างจะเยอะนะคะและค่อนข้างจะหนักนะคะ ท่านจะรู้สึกว่า ท่านอึดอัดในบางเรื่องนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะหรือแม้กระทั่งในตัวของหัวหน้างานของท่านนะคะที่มีลักษณะของเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำให้ท่านนะคะต้องอยู่ในกรอบนะคะถูกกระชับพื้นที่นะคะดูอึดอัด นะคะจะขยับแข้งขยับขาหรือหายอกหายใจหายคอเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะโล่งโปร่งนะคะทั้งที่จริงๆแล้วตัวท่านนะคะ ค่อนข้างจะมีพลังงานที่ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อยากจะได้รับอิสรภาพนะคะค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นนักวิจัยนะคะหรือเป็นนักโหราศาสตร์นักดาราศาสตร์นะคะหรือผู้ทำนายพยากรณ์ทางด้านจิตวิญญาณนะคะในเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนที่โดดเด่นของท่านมากๆเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะ ท่านจะมีเซนส์ที่ดีนะคะท่านจะประสบความสำเร็จนะคะคำทำนายคำพยากรณ์ของท่านค่ะหรือผลงานการวิจัยของท่านนะคะจะได้รับการยอมรับค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับสาธารณกุศลสาธารณประโยชน์ค่ะท่านจะได้รับการยกย่องนะคะรวมถึงท่านอาจจะได้รับ กล่องรางวัลกล่องของขวัญประกาศเกียรติคุณนะคะ ซึ่งทำให้ท่านนั้นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมากขึ้นนะคะได้รับคำชื่นชมจากคนทั่วไป และรวมถึงตัวท่านเองค่ะ อาจจะมีชื่อเสียงและเข้าไปอยู่ในร่วมกลุ่มสังคมที่เป็นชาวต่างชาติหรือ worldwide มากขึ้นนะคะ เข้าสู่ในส่วนของโลกของอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือโลกที่เป็น international มากขึ้นนะคะ ท่านเองนะคะ จากที่เคยเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เดือนนี้ท่านจะ ค่อนข้าง มีออร่าในตัวเอง ใครๆก็อยากจะเข้ามาหา ใครๆก็อยากจะเข้ามาขอคำปรึกษา เพราะว่าตัวท่านนั้นเป็นกูรูค่ะ เป็นผู้รู้นะคะ และตัวท่านเองก็เป็นคนที่ใครๆก็ยอมรับในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ในเดือนนี้เซนส์ของท่านจะดีมากๆเลยนะคะ เซนส์แรงนะคะ จะทำอะไรนั้นก็ค่อนข้างจะ พิจารณาได้อย่างถี่ถ้วนรอบคอบ ใครจะเข้ามาหลอกท่านนะคะ ท่านจะค่อนข้างรู้ทันนะคะ เพราะท่านรู้ได้เลยว่าใครเข้ามาในทิศทางที่ดี หรือใครเข้ามาในทิศทางที่หลอกลวง เพราะตัวท่านเองค่ะ ท่านสามารถที่จะอ่านใจคนออก แล้วก็ในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลโกงใดๆนั้น ไม่มีใครสามารถหลอกท่านได้เลยค่ะ เพราะว่าท่านจะอย่างรู้หมดเลยนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ตำแหน่งของการเงินการทองนะคะ ท่านจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยค่ะ อยากได้เงินอยากได้ทองไม่ว่าจะในทิศทางไหนค่ะ จะค่อนข้างดีนะคะ เข้ามา ไหลมาเทน้ำเทท่าเลยค่ะ ในส่วนของการบริหารจัดการเรื่องการเงินการทองก็ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ โดยเฉพาะงานที่เป็นเงินออนไลน์ หรือเงินที่เป็นลักษณะของดิจิทัลนะคะ หรือเป็นเงินที่เป็นการ transfer เข้าหมายเลขบัญชีของท่านนะคะ จะดีกว่ากระแสเงินสดค่ะ ในส่วนของตำแหน่งเจ้านายของท่านนะคะ เดือนนี้นะคะ เจ้านายของท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งนะคะ และในส่วนของตัวท่านเองอาจจะมีการได้รับการเลื่อนขั้นโปรโมทตำแหน่งนะคะ เพราะว่าตัวท่านเองนั้น ค่อนข้างจะเป็นผู้ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญการในด้านนั้นๆค่อนข้างสูงค่ะ เจ้านายของท่านนะคะ มีเรื่องของการที่จะ เปลี่ยนแปลงในลักษณะของการทำงาน หรือ มีความคิดที่จะปรับโปรเจกต์นะคะ ใหม่ๆ หรือการนำสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะ เพื่อให้เกิดการพัฒนา อาจจะมีการเรียกการประชุมการพูดคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับท่านนะคะ อาจจะค่อนข้างถี่เลยล่ะค่ะ รวมถึงตัวท่านเองค่ะ อาจจะได้เดินทาง ระยะสั้นๆนะคะ ไปต่างประเทศค่ะ กับเจ้านายของท่านนะคะ เพื่อที่จะไปประชุมนะคะ ไปสัมมนานะคะ เพื่อหาข้อสรุปนะคะ รวมได้ถึงการประชุมสัมมนาทางด้านวิชาการด้วยค่ะนะคะ ซึ่งท่านเองนะคะ ก็จะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ และเนื้อหาเนื้องานของท่านค่ะ จะได้รับการยอมรับและได้รับการ เชิดชูขึ้นมานะคะว่าเป็นผลงานที่ดี เจ้านายของท่านเองก็มีความพึงพอใจนะคะ ในตัวของท่านนะคะ เพราะว่าตัวเจ้านายของเรานั้นค่อนข้างจะอยากที่ ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในองค์กรและลักษณะของการทำงานค่ะ ให้ไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะเป็น โปรเจกต์หรือสิ่ง แปลกใหม่นะคะ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน และรวมถึงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะ เจ้านายของท่านก็ มีความคิดหลากหลายนะคะ แต่ยังไงซะเจ้านายของท่านก็ไม่ลืมที่จะปรึกษาท่าน ค่ะ ทีนี้เรามาในส่วนของครอบครัวนะคะ ในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ในเดือนนี้ค่ะ ชาวพิจิก ท่านก็มีโอกาสที่จะ เดินทางไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่หรือบางทีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ของท่านอาจจะเซอร์ไพรส์ท่านนะคะ โดยการที่เดินทางมาเยี่ยมท่านเองนะคะ มีการพากันไป รับประทานอาหารนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการนัดนะคะ พูดคุยกันว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกัน มีโปรเจกต์ร่วมกัน วางแผนงานร่วมกันนะคะ ที่จะไปพักผ่อนมีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ซึ่งตัวท่านเองก็มีพันธสัญญาเรื่องนี้นะคะ อยู่กับครอบครัวของท่านคือภรรยาของท่านนะคะ ว่าจะพาครอบครัวใหญ่นะคะ ไปท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ ตัวท่านเองก็มีความสุขค่ะ ที่ ได้พบปะ เจอกันนะคะ ในส่วนของ คนที่มีคู่แล้วนะคะ คู่รักคู่ครองของท่านนะคะ ค่อนข้างจะ มีความสวีทกันค่อนข้างเยอะนะคะในเดือนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมี passion ต่อกันค่อนข้างสูงนะคะ ซึ่งตัวท่านเองค่ะ ก็มีความ รู้สึกว่าแฟนของท่านภรรยาของท่านนะคะ มีเสน่ห์น่าดึงดูดแล้วก็ดูสวย เป็นพิเศษนะคะในเดือนนี้ ตัวท่านเองนะคะ ก็จะ ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับคนรักของท่านนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีเรื่องอะไรก็จะพูดคุยกันและรวมถึงนะคะ อาจจะพากันไป รับประทานอาหารหรือมีมื้อพิเศษที่ดูโรแมนติกร่วมกันนะคะ ในเดือนนี้ค่ะไม่ว่าจะพูดคุยกันหรือทำอะไรก็จะค่อนข้างสอดคล้องไปในทิศทางที่เดียวกัน ทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ค่อยจะขัดใจกัน แต่ในสำหรับบางคู่ค่ะ อาจจะมองว่า เรื่องที่เคยคุยกันในอดีตนะคะที่เคยสัญญากันเอาไว้ว่าจะทำนู่นทำนี่ให้นะคะก็ยังไม่ทำให้เสียทีในเดือนนี้ล่ะค่ะท่านก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะจากคู่ของท่านนะคะ แต่สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่มีคู่นะคะและกำลังมองหาอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่คนของฉันจะเข้ามาเสียที อาจารย์ก็ต้องขอบอกว่าเดือนนี้คนที่จะเข้ามาหาท่านนะคะจะค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะดูน่าค้นหา ตัวท่านเองก็จะรู้สึกว่า เขามีพลังงานที่มี passion ต่อท่านค่อนข้างสูงนะคะ แต่ขอให้ท่านดูดีๆนะคะเพราะว่าอาจจะ ไม่ได้เข้ามาด้วยความจริงใจอาจจะหวังแค่ ความสัมพันธ์แค่ชั่ว ข้ามคืนอาจจะเป็นลักษณะ one night stand หรือเป็นลักษณะของไม่จริงจังหรือรวมไปถึงอาจจะหวังผลประโยชน์จากท่านอาจจะเป็นเรื่องของการเงินการทองนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของเซ็กส์แต่เพียงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของท่านนะคะเพราะว่าตัวท่านเองค่อนข้างจะโดดเด่นใครๆก็อยากจะเข้าหานะคะ เอาละค่ะเรามาดูในส่วนของบุตรนะคะสำหรับท่านที่มีบุตรนะคะ บุตรของท่านเดือนนี้นะคะจะ เหมือนจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงค่ะนะคะดูเดาใจยากดูอ่านใจยากนะคะเพราะว่าตัวเขาค่ะ จะมีเรื่องเก็บอยู่ในใจนะคะไม่ค่อยอยากจะบอกใครไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยนะคะทำตัวลึกลับดูน่าค้นหาบางครั้งท่านก็ดูว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็อยากจะเข้าไปให้คำแนะนำแต่ว่าเขาก็จะไม่ยอมเปิดเผยกับท่านนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะคอยเฝ้าดูเขาอยู่ห่างๆเมื่อเขาพร้อมเมื่อไหร่นะคะเขาอาจจะเข้ามาคุยกับท่านนะคะ บุตรของท่านอาจจะแอบทำอะไรบางอย่างโดยที่ไม่ได้บอกท่านนะคะท่านก็อาจจะต้องคอยจับตาดูนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่ของเขาค่ะ เขามีความลับบางอย่างที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะและเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยนะคะ และในเดือนนี้ค่ะเขาก็จะไม่เปิดเผยกับท่านนะคะเพราะว่าตัวท่านนะคะค่อนข้างจะดูมีอำนาจนะคะซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาเข้าไปพูดคุยด้วยแล้วอ่ะเขาจะ ต้องถูกลงโทษหรืออาจจะ ถูก ตัดค่าขนม หรืออาจจะถูกไม่ให้ไปในสถานที่นั้นๆอีกเขาก็เลยยังไม่อยากจะเปิดเผยต่อท่านนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็อาจจะต้องใช้วิธีการตะล่อมพูดคุยกันหรืออาจจะต้อง ให้คู่ของท่านนะคะ เปลี่ยนบทบาทไปพูดคุยแทนนะคะเพราะว่าคู่ของท่านนะคะจะค่อนข้างมี กลวิธีในการที่จะพูดคุยนะคะและหาข้อเท็จจริงได้นะคะ ในส่วนของบริวารลูกน้องของท่านนะคะ ลูกน้องของท่านค่ะเดือนนี้นะคะยังทำงานได้ดีค่ะ แล้วก็ลูกน้องของท่านบางคนนะคะอาจจะไปรับจ็อบนะคะแอบทำงานตรงอื่นหรือมีงานเสริมนะคะซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรแก่ท่าน เพราะว่าตัวท่านเองนะคะสามารถที่จะ handle งานได้ค่ะ ลูกน้องของท่านนะคะ เดือนนี้เขาก็มีเซนส์เหมือนกันนะคะเขาก็มีเซนส์เขาก็จะรู้ว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรนะคะ และรวมถึงลูกน้องของท่านนะคะ จะค่อนข้าง ดูมีเสน่ห์ดู ไปไหนมาไหนกับท่านนะคะ จะ เสริมให้ท่านนะคะมีราศีมากขึ้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะตัวท่านเดือนนี้ก็อาจจะแผดเผาลูกน้องของท่านนะคะโดยการที่ทำให้ลูกน้องของท่านนะคะรู้สึกว่าอยู่ด้วยใกล้ๆแล้วรู้สึกเกรงนะคะแล้วก็มีความรู้สึกร้อนๆได้เพราะว่าตัวท่านมีรัศมีที่เจิดจรัสมากนะคะ โดยรวมแล้วนะคะชาวพิจิกในเดือนนี้ค่ะดวงชะตาของท่านน่ะค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะคะจะทำอะไรใครๆก็ให้ความเคารพนับถือยอมรับนะคะให้เกียรติแก่ท่าน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ดีค่ะ ตัวท่านเองนะคะเมื่อขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงและได้รับการยอมรับจาก คนทั่วๆไปแล้ว อาจารย์ก็อยากจะขอให้ท่านระมัดระวังนะคะเพราะว่าเมื่อท่านโดดเด่นก็อาจจะมีคนอิจฉาริษยาท่านได้นะคะให้ระวังในเรื่องของคนที่จะ discredit ท่านนะคะในเรื่องอาชีพการงานหรือว่าในเรื่องของชีวิตส่วนตัวก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้สติในการพิจารณานะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรเดือนนี้ค่ะไพ่สรีระชะตาของท่าน ค่อนข้างจะดีมากๆเลยค่ะ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวพิจิกนะคะ ท่านเหนื่อยมานานแล้วค่ะแล้วก็ เป็นราศีที่ดิ้นรนต่อสู้นะคะด้วยความเข้มแข็งนะคะในเดือนนี้ค่ะดีมากๆเลยค่ะขอให้ท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะคะถ้ามีเรื่องของการลงทุนเรื่องของโปรเจกต์ใดๆเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนที่ดีที่ท่านจะเริ่มทำนะคะแล้วก็ขอให้รีบลงมือทำนะคะ อาจารย์ก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับชาวพิจิกในเดือนกันยายนนี้ค่ะ อาจารย์ฝากให้ชาวพิจิกกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และถ้าหากสนใจจะตรวจสอบดวงชะตากับอาจารย์ก็แอด Line ID ที่อาจารย์ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ